พี่แวมทำไรอ่ะ
วันนี้เหรอ นี่ KW Leveling Alphard 40 ชุดแรกในไทย มาถึงก่อนชาวบ้านเขา แล้วก็ใส่ก่อนด้วย หรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้เป็น Vellfire ตัวนี้เป็นตัว Leveling มันจะได้ความสูงใกล้เคียงเดิมกับตัวรถ แต่ว่าตอนนี้ลูกค้าเขารอไม่ไหวเขาไปใส่ไอดามาก่อน เขาบอกว่ามันยังไม่สุด นี่ไง สุดอะอยู่นี่แล้ว เดี๋ยวใส่เสร็จเรามาดูกันว่าเป็นยังไง ติดตั้งเรียบร้อยแล้วกับ KW V3 Leveling นะครับผมส่วนทรงองค์เอวดูสวยงาม Performance ดีมาก แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม